กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ไอเสมก็อยู่กันที่นะฮอนด้าประสิทธิ์มอเตอร์นะผู้ใดอยากได้มอเตอร์ไซค์ป้ายแดงนะสำหรับรถเวฟ 110 ไอ มาหาไอเสมเดี๋ยวไอจัดโปรเด็ดๆให้ ถูกที่สุดในราคาป้ายแดงนะและที่สำคัญบัตรประชาชนใบเดียวติดเครดิตก็ซื้อได้นะไปเดี๋ยววันนี้ไอเสมจะพาดูเอาวันนี้เอาวันละฝูงนะเอาวันละฝูงวันนี้เอาฝูง 110 ไอก่อน
อ่า
นะนี่เลยสีขาวโอ้โหสวยงาม ไม่ต้องถามไหมเท่าไหร่พี่เครื่องดีไหมแหวนหลวมไหมทำเครื่องมาไหมคือกูขายคืออันนี้ป้ายแดง <laughs> ป้ายแดงไม่ต้องถาม
อันนี้รถป้ายแดงนะ
รถป้ายแดงรถมือหนึ่งนะ ถามว่าจะเอาสีอะไรถ้าสีบางสีมันหมดก็
อ่า
รอ
สั่งจอง
สั่งจองรอ
ไม่นาน
นะฟรีดาวบัตรประชาชนไม่ได้เอาวนมานี่เลย นะฟรีดาวดูดินะไม่แกะกล่องทุกคัน
ขอดูรูปได้ไหมพี่
ดูรูป inbox เข้ามานะส่งที่อยู่มาเลยพร้อมส่งถึงหน้าบ้านอนุมัติภายใน1ชั่วโมงย้ำ
อ่า
อนุมัติภายใน1ชั่วโมงสำหรับลูกค้าติดเครดิตก็ซื้อได้เอกสารบัตรประชาชนใบเดียวนะดูเลยโอ้โห 110i สวยๆนะฟรีดาวออกรถ0 บาทนะจัดในทุกอาชีพมาเลยนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊ปขับ6 ล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวและที่สำคัญติดแบ็คลิสต์ก็ซื้อรถได้ อาชีพลูกจ้างก่อสร้าง บัตรประชาชนใบเดียว 2นายจ้างรับโทรศัพท์ว่าเป็นลูกจ้างจริงแค่นั้นรับรถ ใบรับรองไม่ต้องอาชีพกรีดยาง นะบัตรประชาชนใบเดียว นายจ้างยืนยันรับโทรศัพท์ได้ว่าทำงานที่นี่จริงแค่นั้นรับรถ โอเคไหม
โอเคพี่
ง่ายขนาดนี้มอเตอร์ไซค์
โอ้สุดยอด
อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบไปดิ
ง่ายเหมือนรถยนต์พี่เลยครับ
รถยนต์มันยากอยู่ยากรถยนต์รอเป็นอาทิตย์3 วัน 4 วัน 5 วัน ส่วนมอเตอร์ไซค์ นะ โทรมาหาเสมกริ๊ง นะ
รับรถ
อีกชั่วโมงหนึ่ง กริ๊งอยู่หน้าบ้านแล้วครับเอารถมาส่ง <laughs>
โอ้โห
อย่างนั้นเลย
โอ้โหโคตรสุด
ออกรถ0 บาทฝากไลค์ฝากแชร์สำหรับฝูง 110i วันนี้นะ คลิปหน้าอยากจะดูอะไรวิบากไหมสกูปปี้ไหม
สกู๊ป PCX
PCX ไหม 125ไหม
ADV
อยากดูอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเสียมจัดให้ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋ามานี่ไปแล้วผมสวัสดีครับ